สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกับในเรือนใหม่ล่าสุดของทาง Collection Prospex นะครับก็จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่อยู่ในนาฬิกาสเปคแบบว่าดำน้ำจริงๆยังจังเท่าไหร่นะครับเราจะเรียกในคอลเลกชันนี้ว่าเป็นคอลเลกชันเต่าบกนะครับซึ่งถ้าเกิดเรายังจำได้เนี่ยผมเคยรีวิวในส่วนของตัวเต่าบกในรุ่นแรกๆมาที่ทำมาออกมาเป็นสายไนลอนไปแล้วนะครับซึ่งผมก็บอกเลยว่ารุ่นนั้นนะมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีแล้วก็เป็นเต่าที่ บางที่สุดแล้วนะครับคือมาในรูปแบบของเครื่องเดียวกันหมดทุกอย่างแต่ตัวเรือนตัว case size เนี่ยคือทำออกมาได้บางกว่าตัว เต่าที่เป็น Prospex ในส่วนของนาฬิกาดำน้ำนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นอยู่ใน Land นะครับอยู่ในซีรีส์ Land หรือเราจะเรียกว่าเป็นเต่าบกนั่นเองเต่าบกเนี่ยคือสเปคทุกอย่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบคือดูแวบๆเนี่ยคือดำน้ำนั่นแหละแต่ว่ามันมีหลายจุดเหมือนกันนะครับที่อาจจะไม่ค่อยเทียบเท่ากับในส่วนของตัวที่มันเป็น Diver Watch จริงๆจังๆนะครับก็เอาจริงๆก็คือใครที่เคยใส่เต่าอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยมันมีความหนาค่อนข้างเยอะแต่พอมาอยู่ในเต่าบกปุ๊บเนี่ยผมรับรองว่าเพื่อนๆจะมี feeling การใส่นาฬิกาที่ case size ประมาณแบบ 44-45 เนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในสเปคกับชื่อรุ่นกันก่อนนะครับตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า SRPH นะครับ 15K นะครับซึ่งตัวนี้จะมาในรูปแบบของสายสเตนเลสนะครับวันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นในหน้าปัดสีเขียวอย่างเดียวนะสีอื่นก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้หยิบมาในวันนี้นะครับก็เห็นสีเขียวแล้วก็อดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสีหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์คนบ้านเรามากที่สุดแล้วนะครับ ก็สเปคตัวเรือนเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวเต่าที่เป็น Diver Watch เลยนะครับแต่ case size ของเขาเนี่ยจะบางกว่านะครับแล้วก็มีความที่จะ น้ำหนักเบากว่านะครับตัวนี้น้ำหนักยังไม่ได้ตัดสายนะครับอยู่ที่151กรัมเท่านั้นเองนะครับ case size อยู่ประมาณ42นะครับ lug to lug 45แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับตัวเต่าจริงๆเนี่ยถ้าเราจำได้เนาะลองย้อนกลับไปดูนะไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนนะครับก็จะอยู่ case size ประมาณ 44-45 นู่นนะครับแล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยจะไม่แค่ 11.7 แบบนี้จะประมาณ 13-14 เลยทีเดียวนะครับตัวนี้มานะครับจะมาในรูปแบบของกระจก sapphire แล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันจะเป็นหนึ่งเรือนที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบโมเดลเต่าหน้าตาเต่าแต่รู้สึกว่ามันใหญ่ไปมันหนาไปนะครับเต่าบกหรือว่าเต่าในคอลเลกชันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับคือจุดเด่นของเรือนนี้นะครับก็คือมันเป็นนาฬิกาในสเปคดำน้ำนั่นแหละเม็ดเกลียวฝาหลังทึบหมดกระจก sapphire หมดทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นเต่า original หรือว่าเต่าดำน้ำก็คือว่าในส่วนของตัวความหนานะครับความหนาเนี่ยถ้าดูในฝาหลังเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าฝาหลังของรุ่นเนี่ยค่อนข้างบางนะครับจะไม่เหมาะกับการดำน้ำแบบ diver 200 เมตรจัดๆมาพร้อมกับตัว บานพับแบบบีบนะครับเป็นแบบล็อกเดียวนะครับไม่มีแบบ2ชั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่จะสงวนไว้ในเฉพาะรุ่นที่ไม่ใช่ดำน้ำนะโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นในบานพับแบบเนี้ยพวกปีศาจบ้างละหรือว่าในตระกูลที่ดำน้ำ100 เมตรทั้งนั้นนะแต่อันเนี้ยบอกเลยสเปคคือเขาดำน้ำ200 เมตรแหละแต่มันจะไม่ใช่ Prospex ดำน้ำ Diver Watch นะครับเป็นเพียงเต่าบกแต่เอาจริงๆก็คือมันก็ลุยน้ำได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันเป็นเม็ดเกลียวอยู่แล้วฝาหลังเกลียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราสังเกตดูในฝาหลังเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ground signal นะครับเป็นการบอกต่างๆว่ามันหมายความว่ายังไงบ้างนะครับซึ่งก็เกี่ยวกับการเดินป่าการปีนเขาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลายคนก็ เป็นกังวลนะครับจริงๆอ่ะรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเต่าบกรุ่นไหนนะครับตัวฝาหลังของเขาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆของทางแบรนด์ Seiko จะมีตัวซีล เป็นคล้ายๆพลาสติกสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าเป็นเต่าบกทุกรุ่นนะจะไม่มีตัวพลาสติกซีลนะครับอันนี้ต้องใครที่เป็นแบบแฟน Seiko อยู่แล้วเนี่ยซื้อ Seiko หลายๆเรือนอยู่แล้วเนี่ยจะสงสัยว่าทำไมซื้อไปแล้วเนี่ยพลาสติกหายจริงๆมันไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามันมีตัวหนังสือข้างหลังนะครับก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนสายต่างๆการเอาสายออกเราจะปรับเปลี่ยนสายต่างๆบนหูสาย 20 มิลเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับเพราะว่ามีตำแหน่งรูของตัวหูลักเนี่ย มีตำแหน่งเป็นรูให้เราสามารถกดจิ้มออกได้นะครับ การเปลี่ยนสายอะไรก็ง่ายนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวหน้าปัดกันแล้วนะครับมาเมื่อกี้เล่าถึงประวัติเล่าถึงโดยรวมทั้งหมดเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับเต่าแล้วก็เต่าบกนะก็หน้าปัดของเขาเนี่ยที่ผมหยิบมาเป็นหน้าสีเขียวที่มีลักษณะออกเขียวแบบเขียวหรูอะนะครับเขียวใส่ออกงานได้นะครับมาพร้อมกับการตัดสีนะครับกับสีทองนะครับก็มีความกลมกลืนได้ดีนะก็ถ้าเกิดเรามองดูธรรมดาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นสีทองตามขอบต่างๆแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วดีๆเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของตัวเข็มวินาทีตัวหน้าปัดเนี่ยจะมีตัวหนังสือสีทองอยู่นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็ทำให้ตัวหน้าปัดสีเขียวเนี่ยถูกยกระดับมองว่าเป็นนาฬิกาออกงานได้เลยนะครับส่วนขอบต่างๆเนี่ยถ้าเป็นเต่าบกรุ่นนี้นะเราสังเกตตัวขอบเนี่ยมันจะเป็นขอบเหล็กอยู่แต่ว่าในตำแหน่ง ขีดต่างๆเนี่ยมันจะไม่ลงตัวเลขไว้นะครับเพราะมันเป็นการ mark เป็นแบบเข็มทิศนะครับซึ่งใครที่เคยเดินป่าแล้วเนี่ยก็สามารถ mark เข็มทิศได้นะครับก็ mark เข็มทิศนี้คือทิศของเขาเนี่ยจะต้องไป mark กับในตำแหน่งพระจันทร์ดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งต้องมีจุด mark ก่อนนะครับซึ่งเราจะสามารถมองได้จากการปีนเขาจากการเดินป่าต่างๆที่เขามองเข็มทิศต่างๆอันนี้ก็จะอาจจะออกแบบแนว manual ไปหน่อยนะครับใครที่ไม่ถนัดก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับการหมุนขอบ2รุ่นนี้นะแบบเข็มทิศแบบนี้มันก็จะมองการหมุนขอบเนี่ยก็จะเป็นแบบ2ทิศทางนะครับหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้คือเป็นปกติของขอบแบบนี้นะครับจะไม่มีเสียงกึกกักกึกกักนะครับจะหมุนแบบลื่นเลยนะครับผม แต่การลื่นของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบความเนียนความหนืดอยู่นะครับไม่ถึงกับว่าลื่นแบบมือปัดนิดเดียวไปนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับ ส่วนในตอนกลางคืนของเรือนนี้ผมบอกเลยมันก็คือคงไว้เกี่ยวกับคอนเซปต์นาฬิกา Diver Watch นั่นแหละนะครับชัดเจนสุดๆนะครับในที่มือนี่คือคมชัดเลยแหละ ก็ผมว่าเรื่องนี้ใครที่ไม่ได้ชอบ Diver Watch จริงๆจังๆเพราะว่ามันหนักหรือว่ามันใหญ่เนี่ยเต่าบกก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สุดๆเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาสายลุยแต่ต้องการที่น้ำหนักที่มันจะเบาลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่ผมหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับ ตัวเต่าสายไนล่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบในแนวแบบ military ออกแนวแบบลุยนิดนึงก็สายผ้าก็ตอบโจทย์เหมือนกันน้ำหนักของทั้งสองเรือนนี้ก็ต่างกันพอสมควรนะครับอย่างที่เราดูสเปคในสายสเตนเลสไป151 กรัมยังไม่ได้ตัดสายนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเต่า SRPG 13 หรือว่าเต่า บกที่เป็นสายไนล่อนมาเนี่ยจะอยู่น้ำหนักเพียงแค่87 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาสายตัวไหนมาใส่เนี่ยก็สามารถสลับใส่กันได้หมดนะครับใครที่ซื้อเต่าสายสเตนเลสไปแล้วอยากซื้อเป็นสายผ้าหรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นสายของ Seiko ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เองเหมือนกันเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีปรับเปลี่ยนให้ดูบ้างบางส่วนนะครับเผื่อใครอยากจะเป็นแนวทางในการปรับสายนะครับ ก็อันนี้ก็จะทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้แล้วนะครับอันนี้เป็น feeling ของนาฬิกาที่บนข้อมือของผมนะครับข้อแขนของผมก็อย่างที่บอกหลายๆรอบนะครับอยู่ 6.3 นิ้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองวัดดูนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 6.3 6.5 เนี่ยประมาณ 7 นิ้วเนี่ยไม่เกินนะครับซึ่งใส่เรือนนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็ใครที่แขนเล็กกว่านี้ก็สามารถตัดสายได้เหมือนกันนะครับก็สบายใจได้เลยว่าแขนเล็กก็ใส่ได้แน่นอนนะครับเป็นเต่าเรือนหนึ่งนะครับที่ใครที่ชอบโมเดลเต่าแล้วต้องการขนาดที่มันเล็กลงแล้วก็บางลงเต่าบกสีเขียวสายสเลสผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สั้นๆนะครับไม่ยาวมากนะใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปเนาะแล้วก็ทักมาสอบถามได้เพิ่มเติมเนาะอะไรที่ไม่ได้บอกในคลิปเพื่อนๆสามารถโทรมาก็ได้หรือว่าทักมาในไลน์ก็ได้ส่วนใครสนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้นะครับใครกดติดตามอะไรเงี้ยก็จะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็ลองกดเข้าไปดูกันแล้วก็ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถโทรมาได้เร็วเลยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ